ไอ้อังกอร์ไอ้เหี้ย
อะไรมังกร
โอ้ยโห
ฟิว
ไอฟิวได้มังกรสวยสวย
เดี๋ยว
บ้านมันได้มังกรว่ะ
หัวห้องทำไมมันได้วะ
ชิบหายเลยได้มังกรด้วย
ขยับขยับขยับด้วยยังไงอ่ะฟิล
เรียบร้อยนะ
ขี้ขวาแล้วนะใครโอ้โห
ยอดข้างล่างมันจะมีคำว่าแดกอ่ะเห็นปะแดกกับสไลด์อ่ะ
เฮ้ย ลุมไอ้เชี่ยมังกรก่อนเบส
เออยังไงต่อ
โอ้ยโอ้
พี่แดง
ก็
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สักอันหนึ่งอ่ะก็
ลุมมังกรก่อนเอามังกรก่อนเบส
คลิกเป็น แดกยอด ไอ้คลิกเป็นสไลด์
เอา
โอเคโอเคโอเค
มันจะเพลมา
สองเบส
ไอ้ฟิล์ม
โอเคโอเค
ไอ้ฟิล์มเอ้ยชี้ไฮ
เออไอ้ฟิวตาย
มังกรตายมังกรตายมังกรเจอเจาะแน่มึงไอ้สัตว์
อะไร
ไอ
แล้วมังกร
พูดที่อะไร
ใช้
เจอจอบ
ฟิว
spacebar ใช้ spacebar ห้ามใช้ dash ห้ามใช้ dash ไม่เอา
ห้ามใช้แดกห้ามใช้แดกห้ามขี้โกง
ได้เลย
ให้ใช้สไลด์ให้ใช้สไลด์
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวอะไรเนี่ยกูไม่รู้จัก
ยอดเอาพี่เบียร์คนดีขุดพี่เบียร์ก่อน
พี่เบียร์เหรอ
ขุดพี่เบียร์ยศ
ระเบิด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  ระเบิดพื้นอะ ไอ้เหี้ยฟิวเหี้ยมังกรเฉยเลย
เอ้า
โอ้โห
เอายศไม่ไปโอ
ว่ากูไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ยดูส่งละ
้
โอเคเข้าใจแล้ว
สภาพ
ไม่กดยิงยังไงอ่ะ
ให้กดด้านล่างด้านล่างมันจะมีคำว่า
มาไง ข้างล่างไง
move อะเห็นป่ะ
ไอฟิวมึงมี teleport เปล่า
แล้วไอ้ที่มันเป็นกรอบสีขาวอะให้
ไม่มี
แล้วมึงไม่เอามา
จากกดคลิกซ้ายจากคำว่า dash เป็นสไลด์สไลด์มันก็เป็น spacebar
อ้าวสวย
เอาโดนกูดิควาย
อ๋อ
สวย
ถ้ากดแดกคือแดกไว้ก่อนถ้ากดคลิกคำว่าสไลด์มันก็จะ
ที่
ห้ามใช้คำว่า
ยิง
dash dash มันคือเลือก
ไอ้เหี้ยเดียว
สวยพี่เดียว
อ๋อห้ามใช้คำว่าแดก
สวยสวยสวย
เต็มหัวไอ้เหี้ย
ฟังก่อน dash อ่ะ
มึงยิง
ขอโทษครับ
เต็มเลยเหี้ย
มันใช้คลิกซ้ายค้างแล้วเลือกได้
ต้องเลยไปหน่อย
เราไม่ใช้อย่างนั้น
อ๋อ
มันขี้โกงไป
ต้องเลยไปหน่อย
ให้ใช้ให้กดคำว่า
ให้ใช้
ตาม
สไลด์ก่อน
spacebar
เหี้ยเลย
ด้วยเบส
ให้กดสไลด์สไลด์
เออไปวะ
ยิงกูเสร็จจะยิงไอ้เบสต่อด้วย
ว่ากูตายก่อน
แต่ล็อกเป้าอ่ะเอาเราเมาส์คลิกซ้ายกดตรงบาร์ได้นะอันนั้นล็อกไว้ได้ไม่เป็นไร
บึ้ม
แต่ฟิวตายก่อนแน่นอนอ่ะ
กูก็ว่ากูตายก่อนแน่เลย
เอาให้มันล่วงเบส
ปัว
โอ้โห
ไม่โดนพื้นโดนแต่ตัว 500โคตรแรง
สวย
แน่เลยวะ
เอ่อ
ยอดฆ่าก่อนเร็ว
ให้เป็นสไลด์ให้เป็นสไลด์ แล้ว
ให้เป็นสไลด์แล้วก็กด spacebar
ยัดดูลมข้างบนด้วยนะยัด ดูลมข้างบนด้วย
spacebar
ดูลมข้างบนด้วย
ยิง ด้วยตัวเอง
ไม่เคยเล่นเลยเหรอ
แย่ก็
ห่วย
เบส
ยัดเคยเล่นนะพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยความรู้สึกกี่ปีไอ้สัตว์เป็น20มั้ง
อันเดียวไม่ทรยศกู
โอ้ยทำ
น่าจะไม่ถึงหรอกเอ้ยแป๊บนะ
ไม missile แม่งกระจาย
น่าจะ
ไม่เอาละเอาอันแรก
มีเกิน15 ปีอ่ะ
ไอฟิวมึงควรจะออกมาได้แล้วเอาขึ้นข้างบนนะ
หนากูไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
เฮ้ย
ไอฟิวมึงยังไม่ออกมาจากรูเลยมึงก็เดินดิ
ไป อ๋อหอ
มันไม่โดนเจาะมันไม่โดนเจาะ
เอาเบาๆมึงเอาไอ้ยอดก็ได้ไอ้เดียว เนี่ยแล้วก็ลงโดนใครไอ้เบส
กูว่าโดน เอ้ยยอด
เอ้ย
ลุง
เอามังกรดีวะต้องยิงมังกร
ไอฟิวตายดูทรง
สวย
เฮ้ยไม่
เรียบร้อย
โอ้โหยังรอดอยู่อีก
ลงเหรอ
เอาพี่เบียร์ยัด
มูแรงส่วนมากเขาใช้ highangle กัน
หลอดกว่าๆนิดๆ
เอ้ย
สวย
สวย
โอ้
ทุกใครก็อยากยิงมังกร
คือทำไม ไปนอนกับแม่นะ
มัน หยุด
ฟิล์มโอ้ย
มัน
นี่แน่
โอ้ย
ไปนอนกับแม่ไป
นี่แน่ รถที่เชี่ยนี่กากที่ผาย
เดินแล้วน้อนเดินมาแล้ว
ยิง ขึ้นไปขึ้นไปอีก
ไม่ได้ละ
เออกูว่าขึ้นไปอีกไหมไอ้ฟิว
ที่โกงอ่ะมันได้มังกรอ่ะเราต้องรู้กระทืบมัน
โอ้มังกรเปิดอันติเลย
โอ้ยเต็มเลย
อติเลยว่ะ
โอ้โห
เย็ดเค
600
ไอ้เหี้ย
โดนที่เกือบตายเลยเหี้ย
พี่เบสไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ว่ะต้องต่ำกว่านั้น
ไม่โดน
ไม่ได้ว่ะโทษ
ยอดเอาพี่เบียร์ยอด
กะไปก่อน
เออรู้
สวยยอด
ยอดพี่เบียร์
สัตว์กูโดนคนแรกเฉยเลย
โดนไอ้ฟิวแน่เลยอ่ะโดนไอ้ฟิว
โอ้ยยอด
ทำไมกูไม่ยิงตามที่กูเล็งไว้วะ
อ่ะเดี๋ยว เน้นไอ้ โดนพี่เบียร์ป่ะเนี่ยเฮ้ยสวย
พี่
โอ้โหอย่างแม่น
เฮ้ยปวดโปมาเนี่ย
เฮ้ยเปิดโปรไอ้เหี้ยมึงอย่าดู
โอ้ ไม่เปิด
ถูกเขาเรียกอะไรนะ
เออ
มังกรไม่งอมไอ้เหี้ย
ผู้เล่นเก่าผู้เล่นเก่า
โอ้พี่เบียร์ เอออย่าดูถูกคนแก่เหี้ย
เบียร์พี่เบียร์พี่ เอาพี่เบียร์ก่อน
แต่ว่าลมขึ้นเป็น24แล้ว
อ๋อลมมันขึ้น
ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นเวลาเป็น
เพิ่มนิดนึง
turn หรือเป็นเวลาแหละ
เฮ้ยเบสไม่ถึง
ไม่ผมเปลี่ยนมุมผมเปลี่ยนมุมอยู่อะไรโทษ49 49 อ่ะโอเค
จะเอาให้ถึงยอด เออโดนแล้วเว้ย
เฮ้ยโดนด้วย
เออ
อุ้ยโดนแล้วเว้ย
วิลมลง
ชิบหายละ
อ่ะเดี๋ยว ลมเปลี่ยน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 
เดี๋ยว
โดนดิ
โอ้โห ไอ้เหี้ยลมเปลี่ยนสัตว์เอ้ย double ด้วย
ชิบหายแล้วกูไม่ได้เดินนะ
เปลี่ยนไงดีวะเนี่ย
พี่เบียร์ใช้ตีแน่กูดูทรงละ
นี้มาถึงตรงนี้
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
ลงไป
แต่ลมมันกดลงมันเปลี่ยนก็จริงนะแต่มันกดลงเหมือนต้องยิง
โดน
อ่า
แรงขึ้น
พี่มังกรกูสมเลยเฮีย
เฮ้ยมังกรฮีน
มังกรหน้าหิน
อย่า ให้มันปีนขึ้นได้เบส
โอ้โ
สวยฟิว
โอ้โห
ห
สวยสวยสวย
โคตรแรงเลย
โดนเฉียวๆยังแรงเลยอ่ะ
เฮ้ยเบส เจาะมันหน่อยดิเจาะมันหน่อย
ไม่โดน
โอ้ไม่ถึงว่ะ
โอ้เบส
โอ้ย
นี่ขนาดเพิ่ม
ยอดอันตีเลยอันตีฆ่าพี่เบียร์เลยยอดอันตีฆ่าพี่เบียร์เลย
มาระยะหนึ่งเลยนะ
อันตีฆ่าพี่เบียร์เลยเหรอ เอ้
ดีมาก
ยยอด
สวย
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 โอ้สภาพเฮีย
ย้อนนะระวัง
ภาพทีมกู
หรอ
ทีมกู
ห่วยมึงได้กูคิดว่ามึงได้อะไรกูได้บูมแมลงงี้
อุ้ยบูมแรงเล่นโคตรง่ายใช้อันที่สองยัด
ง่ายเหี้ยอะไรสัตว์กูเทิร์นแรกมากูแมลงแทนที่จะเป็นองศาปกติ
ใช้อันที่สอง ใช้อันที่สองใช้อันที่สองยัด
เบียร์พี่เบียร์ก่อนดิ
อันที่สองคือทำอะไร
โอ้โหโดนเต็ม
ไอ้นี่ก็ยิงกูไม่พักเลยเว้ยเฮ้ยฮัลโหล
แล้วยิงให้มันโดนมาดิ
<laughs> ไม่เปลี่ยนมุมอ่ะ
จ๋า
เชี่ยมันลุมเลยกู
สาม
รถพี่เบียร์
ถึงเลย
สวย
อุ้ย
ไปฟิวตายปะเนี่ยไม่ตายวะ
สวยติดมันติดแล้ว
อันตีใส่พี่เบียร์เลยยศ
ยิงได้เท่านี้เมื่อกี้ได้เท่านี้เดี๋ยวก่อนอันนี้ยิงได้เท่านี้เมื่อกี้โดนไอ้ฟิวอันนี้ได้เท่านี้
เอสอะยศเอสอะยศ
โดน
สวย
บอกให้ใช้อันที่สองยศมันจะได้ขุดด้วย
เต็ม
อ๋อเหรอเออโอเคโอเค
เออมันจะขุดลงไป
อืม
เออ
ขอบใจมากไอ้
ฟิวฟิวฟิวยิงสวน
แรง
เหี้ยเดียว
แม่งเลยฟิวยิงสวนเลย
นิดนึง
ไอ้เหี้ยเดียวมึ
เดินไม่ได้แล้วเหรอ
งเจาะรูให้มันยิงกู
คนธรรมดาก็ได้แล้วมั้งบึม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 
ไอ้สัตว์
โอ้โหมันพี่เบียร์
มึงเจาะรูให้กู
อ้าวไม่
ไม่โดนเลย
เฮ้ย
โดน
เห็นไหม
โอ้
ปาฏิหาริย์นะชัด
แต่ฟินยิงพี่เบียร์เลย อุ้ย
มันยิงแต่กูเนี่ยโอ้ย
เลเซอร์เฮียเนี่ย
โอ้โหอันติเลยเขายิงอันติ
อันติ
เบสเจาะรูมันดิเดี๋ยวพี่จะเจาะรู
ไอ้ที่ทีมน่านเขามีมังกรว่ะ
มังกรโง่เลยพี่ มังกรโง่
โอ้โห
โอ้โห
เบียร์ฝากด้วยยัด
ตายแล้ว
แล้วกู
เลยยัดไปเลยยัดไปเลย
ตาย ตาย
damage อ่ะ
โอ้ไม่ถึงเหรอเอ้ยตายตายตาย
อ๋อ
โอ้ทีมกู
ยอด
กูเจาะรูไปก่อนแล้ว
ไอฟิวอย่าลืมนะมันมึงได้ item นะเว้ย
กูละ
อุ้ย
อุ้ยสัตว์ได้ไปด้วย
อุ้ยตาย
ตาย
เฮ้ยไม่ตายรอดอยู่
โอ้ยไม่ตาย
ตายอ่ะ
อเดียวยอดอเดียวยอดอเดียวยอดเดี๋ยวผมเอนั่น
เบสรูมาย้อนก่อน เบสเอาไอ้ฟิล์มก่อนเดี๋ยวพี่จัดการไอ้
เอาที่มาผมเนี่ย เดี๋ยวเลยเอาให้
โอ้โหมันแม่นจังวะ
เดี๋ยวพี่ช่วยยิงไอ้ พี่ช่วยยิงไอ้ฟิล์มเบส
นะ ไม่เอาเฮี้ยนะเอานั่นดีกว่าลุมเลย
อ๋อย้อนไปเลยใช่ไหม เฮ้ยเบส
ซัดเดนเดท
มันเสี่ยงโดนพี่อะเบส
เลยมั่นใจว่าเลย
เลยไปนู่นเลยไปหาพี่เดียวเลย
สวย
สวย
อุ้ย
โอ้โหเต็มหน้า
โคตรแม่น
เย็ดเท่
ไอ้เหี้ยมึงอย่าดูถูกผู้เล่นเก่า
สวยวะ
ทีเดียวทีเดียว
ดิวะ คุณ
ทีเดียวยอดทีเดียวอย่าขยับดิขยับไปไหนอะ
มันมีองศาบอกนะยอดคำว่าลาสอะว่าเราเล่นองศาเท่าไหร่อะไร
เอ
เอื้อ
อุ้ย
สวย
อไอฟิวอย่าลืมนะเว้ยมึง
โดนเต็มเต็ง
อย่าว่า
สุ่ม item ให้มึงนะ
อย่าบูลลี่คนแก่
โหลมแม่งสวนเยอะเลยว่ะ ไฟแรง
อย่าบูลลี่คนแก่เว้ย ยิงยาโอ้ย
โลโดนดอกเดียว
สวยฟิว ไอฟิวมึงโอ้มึงก็เอาตรงกูหน่อยดิ
ลมมันติดลมข้างบนไม่เห็นเหรอ
ลม
โอ้โห
ลม
อติ
อุ้ย
อ้าว
กูเลย
เดินย้อนกลับมา
โอ้
เอาไม่ย้อนย้อนยังไง
ย อ๋อยัง
โอ
ย้อนหรือไม่ย้อน้
เออ
โยนคอน
โอ้ยพี่เบียร์อยา
<laughs> ทำลายของ
เอ้า มันปล่อยมาเองนะพี่ไม่ได้กดเลยเลย
เอาเหรอ
ของกูอะ
ลม
ยอดทำไรอ่ะ
ย้อนมาตี
ยิงใครอ่ะ
highangle highangle
ยอดไปดูลมข้างบนหน่อยยอด
เมื่อกี้ไอฟิวมันเป็นคนิกดด้วยไอฟิวมันคนกดค้อน
ยอดก็ยิงพี่เดียวด
ฟิล์มโอ้ยโอ้ยอย
ใช่เหรอ
ใช่
ฟิวแม่งเอ๋อเลยเนี่ยมึงเอ๋ออะไรเนี่ย
า
ไอฟิวกดค้อน
ขี้ไปโดน
ฟิวไอสัตว์ ใครไปอ่ะ
เฮ้ย
อย่าไปต่อย
อ้าวไม่ค้างอ่ะ
อ่ะเดียวอ่ะเดียวเดียว
ผมไปว่ะ
ไม่ใช่ฟิล์มไป ไอ้ฟิล์มฆ่าไอ้เบสได้แล้ว
เอาทำไมผมค้างอ่ะไม่ใช่ผมดิ
เออ
ค้างเหมือนกันอ่ะ
มึงอะไรไป
ค้างอยู่
ตาเดียวอ่ะเดียว
ไกลๆยี่มึงอะ
ค้างไม่ใช่นี่ค้างมันค้าง
เดียวตาเดียวเดียว
พี่ค้างอยู่เบส
อ่ะเดียวแล้วตาเดียว
อุ้ยสายฟ้าด้วยยอด ชิบหายละ
เอ อ
นี่อ่ะ
เบาจังวะ
เฮ้ยพี่ค้าง
เบาจัด
เฉียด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 พี่
เดี๋ยวหันหลังไปฆ่าไปเดียวเลย
ไอ้เหี้ยของพี่ค้างไปแล้ว
มันค้างเซิร์ฟค้างเซิร์ฟค้างพี่
ตอนนี้ไอเดียวค้าง
ได้
น่าจะเชิญกูไปปุ๊บเชิญกูก็จะค้างต่อ
สวยหันหลังยอดหันหลังไปยิงหันหลังไปยิงพี่เดียว
เออ
เฮ้ยมันไม่อันนี้เว้ย
ยิงพี่เดียวดิยิงพี่เดียว โอ้ยไม่หันหลังอะทำอะไร
เป็นทายากอีก โอ้ย
ท้อว่ะ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ค้าง
พี่สวย
โดนด้วย บุมบุมบุมแต่โดนไป
นี่นี่
เดียวเดียว
26นะ
ใครวะเฮ้ย สนจังวะ
สวยพี่เดียว
เรียบร้อย มึงทีมใคร
อัน
โอ้
เนี่ยไอ้ฟิวไอ้เหี้ยมึงทีมใครเนี่ย
เดียว โอ้โหเฮียติดวะไม่ได้วะมู
อมพระอะไรมาวะเนี่ย
ผมพระมาพุทธก็ไม่เชื่อ
มีไม่มีเติมเลือดอะไรเลยเหรอเบส ติดไปเบส
คืออะไรอ่ะ
เอ้าผมเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เลย
พี่เบียร์ส่งของให้พี่เบสน่ะ
นะ
ยอดยิงดีๆเถอะว่าอะพี่
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เฮียมึงไม่รู้จัก highangle เหรอ
ค้อนใส่ใครวะ <laughs> พี่เบียร์จะฆ่าพี่เบส
ไม่ใช่แล้วไอสัตว์มึงเป็นคนกด
ไม่มีผมมึงได้เนี่ย
มึงอ่ะ
สวย
อุ้ย
มาทำเป็นเนี่ย
อุ้ย
ไอแองเกิลนี่
พี่เบสค่าพี่เบส
เอาทำไมผมไม่ได้ไปอ่ะพี่เบสได้ไปอยู่
ไม่เป็น ซันเดอร์เดทมันไม่ได้ใช้ item วะ
มึงยิงอันตีอ่ะ มึงยิงอันตีอ่ะมันก็เลยได้ช้าไง
เอาเหรอ
ใช่
พี่โดนเปล่า
ไม่ได้วะ
มันมีดีเลย์อยู่
อะไร
ฆ่าพี่เบสเลยเร็ว โดนเปล่าวะ
โอ้ย
เฮ้ยกูว่าเราลุมไอเบสไม่ดีกว่าเหรอ
เออมันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วยศ
กูถึงลุมมึงเนี่ย เดี๋ยวเราลุ
เอาเหรอ
ยอด
มฝากด้วย
อะไรต้องยิงย้อยอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่ยอดลมนี่ไงลมมันต้านไง
ลมกลับนะ เฮ้ยเฮ้ย
โดนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมาวะ
โอ้ย
ไป
เกือบ
มึงเอาไปอันเนี้ยกูส่ง
อีก
ไอ้ทำไมใครวะ
ให้ยอด
โอ้พี่ยังไม่โดน
ไม่โดน
เฮ้ย
เดี๋ยวฝากด้วยเพื่อน ปิ้วอุ้ยสวย
พี่เดียวยิงไว้ เพชรพี่เดียวคนแม่นเลย
โคตรแม่น
ไม่ได้ต้องเบา
จัด
เบาก่อน
เต็มกลัวของไม่ให้มึงละเข้าตัวเลยปะ
สวยสวยไม่รู้อ่ะได้ของอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเข้าตัวเลย
มันไม่ได้บอก
กดใช้ของยังไงอะ
ใช้ไม่ได้ ว่ามันเซนนันเดสอยู่
โอ้ย
ใช้ของไม่ได้โอ้ยเฮ้ยพายุไอ้ฟิล์มใจเย็นเพื่อน
อ๋อ
โอ้ย
ไม่โดนพี่
โอ้ยไม่โดนได้ไงแรงอ่ะอ๋อลมมัน
รอดเว้ย
ไม่ได้ไหม
เพิ่ม
พี่เบียร์ล้มโอ้สุดยอด
โดนบรึม
ที่จริงไม่
ขยับหนีแก
เดี๋ยวลุมมัน
อยู่ลุมอยู่ลุมอยู่
เฮ้ยสวย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
โห
ไอ้เบียร์มาแล้ว
อุ้ยเอาฟิวโดนอีก
โอ้แล้วโอ
โอ้โ
้
อุ้ย
ห จะเหลือกูคนเดียวแล้วเนี่ย
เฮียยิงสวนแม่งเลยถ้าเดี๋ยวฝากด้วยนะฝั่งนู้นอ่ะ
ได้เลย
ส่วนมันสักทีเหอะไอ้เหี้ยมันยิงฟรีมานานแล้ว
ฉันจะจัดการมันเองอ้าว
ติดอ่ะ
เอ้าทำร้ายให้ผมสวยเลยพี่
มันยิงฟรีมานานแล้วไอ้ฟิล์มอะ
อืม
พี่เดียวก็ยิงฟรีมานานเลยนะพี่
อุ้ยอันตี
โดน
อะไรอ่ะ
เต็ม อ้าว อ
โดนดิพี่
อุ้ยุ
้ย
กระจายอย่างนั้น
ขอน
โอ้ย
โอ้ยคอนพี่เบียร์
โดนค้อน
เยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ้าวไอฟิว ไอฟิวแม่ง โอ้ย
เฮ้ยมุมเปลี่ยน
นี่แน่
โดน
มุมเปลี่ยน
โอ้ยเยอะทำไมกูโดนกระทืบอยู่คนเดียวเลยวะใส่อันเดียวบ้างก็ได้
พี่ช่วยอยู่เด้
เอ
นี่แน่นี่แน
อ
เออ่
บินไป่แล
โดนระเบิดผ้มอีก
ว
ห่วยเอ้ยโดนลุมชิบหายเลยอันเดียว
รับศพ เจอกันพี่เดียว ยัดทำอะไรอ่ะ
ปืนมัน เ
ยิง
หรือ
บา
ย้อยอ่ะยิงย้อยเหรอ
เท่ หายากว่ะ
เฮ้ยเอาวะ
ฮะตี
เออได้ยิงซ้ำ
ไปได้อยู่
เฮ้ยไปอยู่อุ้ยมีเลเซอร์เพิ่มด้วย
ด้วย
สวย
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ฝากด้วยอันเดียวเพื่อน
เลเซอร์มาแล้ว
โอ้โห
สักสามครึ่ง
อุ้ย
อุ้ยนิดเดียวไม่โดน
ไม่โดน
สักสามครึ่ง โอ้ยโดนอะไรอ่ะ
สายฟ้ากูเนี่ย
โดนสายฟ้า
ลมย้อนด้วย
เออเต็ม
เฮ้ย
โอ
สวย้
ย
เต็มเต็มโอ้โ
ขอโยนขอ
ตบ
ห
โยนขอโยนขอโยน
พี่เบียร์
เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้เยอะเลยโอเคตรงนี้แหละ
นิดเดียวยัด
เออ
โอ้โห
โอ้โหอันติอ่ะไม่ใช่อันติด้วย
เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยัดตายแน่โดนซ้ำศพ
เดี๋ยวต้อง
อันเนี้ยน่าจะเต็มหัวหูแตก
โอ้โหยอดตายอ่ะ ผมน่าจะได้ดึก
เฮ้ยไม่โดน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไอฟิว
ระเบิดผม
เออฟิวสวย
เออ
โอ้ย
<laughs> ระเบิดกูก็แม่นไอ้สัตว์
เฮียอะไรวะไม่โดนเฉยเลยอันเดียว
มาวะ
นั่นเลยครับ
เฮ้ยมาว่ะโดนว่ะ
ตุ้ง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 
อุ้ยนิดเดียว
โอ้ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้ยเหี้ยลมเปลี่ยน
เสียพื้นที่
เฮ้ยเชี่ยลมเปลี่ยน
เมื่อกี้ลมเท่าไหร่นะฟิว
ลมตอนนี้ลม8แล้วน่ะ
ไม่เมื่อกี้ลมเท่าไหร่
ไม่รู้จำไม่ได้
เมื่อกี้ลม11
ไอ้เชี่ยกูแล้วงงกับ
เชื่อพี่เดียวเหรอ
โอ
อันนี้จังวะ
้
ออนมาแล้ว
ยอดทำอะไรเนี่ย
สวยเบียร์
โอ้ย
ของ เป็นไงค้อนกูเดียวกูช่วยมึงสุดๆแล้วล่ะ
แรงแรงแรงขึ้นอ่ะต้องแรงขึ้นอ่ะ
พี่เดียวถูกแล้วน่ะ
อ๋อกระจายเหรอ ไม่โดนดิ
เฮ้ย
อ้าว
ไก่สัตว์เลยเดียวเอ้ย
พี่เดียวซ้ำศพผมเหรอ
ไกลขึ้นมัน
ไม่เป็นไร อุ้ยไม่โดนว่ะ
เบาอ่ะ ต้องเบากว่านั้นเลย
ยิงข้ามไปหน่อย
องศามันเปลี่ยน
ไอฟิล์มก็ไม่โดนหรอกพุ่ง
เลยไปไหนอ่ะ
วะ โอ้
เอ้า
อันติไอ้เหี้ยเลยว่ะ
โอ้ย
โดนสายฟ้า
ยัดอันตีเลยยัดตอนนี้จะมองเท่ง
ไม่ได้ตอนนี้องศากูเปลี่ยนอีกแล้ว
โอ้
เราไปเคลียร์ทางให้เขายิงนะ
โดนของกูโดนของกูโดนของกู
ตายโอ
โอ้ยเหี้ยลมศูนย์
้
ตอนนี้กูเดินขึ้นไม่ได้
สวย
มันติด
ลมศูนย์ไหนสัตว์ลมศูนย์เหรอ
ยังไงพี่เดียวยังไง
สูงอีก
อ้าวเฮียลมสูงเฉยเลยเมื่อกี้ลม8ผมก็ตั้งไว้
เดียวโอ้โหไกล
ไม่โดนไม่โดนไม่
แรงไปแรง
เกิน
โดนไม่โดนไม่โดน
ไปเยอะเลย
พี่เดียวทำศพผม
สวยฟิวสวย
ไม่โดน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 
ผมศูนย์ไอสัตว์
ลมศูนย์ ขอเน้นๆดิยอดโอ้โห
ลมศูนย์
กูลืมอ่ะเมื่อกี้กูโดนถึงไหนวะโดนนี่ใช่ไหมเพิ่มอีกเท่าหนึ่งโดนนี่อ่ะ
เฮ้ยมาวะโดนป่าวะ เลยปะเนี่ย
โอ้เลย
เลย
โอ้ย
อุ้ย
ได้อยู่
โดนนี่
โดน
เดียวยัดศพได้นะ
ยอด
ไอ้เหี้ย
ถ้าลมศูนย์
ยิงไม่ค่อยโดนเลย
โดนกู
สวย
โดนกู
โอ๊ย
โอ้เต็มหัว
ลมศูนย์
ขอนทอ
ไอ้เหี้ยเดียวมึงจะยิงมันตายก่อนหรือ
ทออะไร
โอ้โ
มึงจะระเบิดมัน
เอ
ห
พี่เดียว
ตายก่อนวะกูถามจริงเหอะ
๊
นี่มันแรงไปอีกวะ
ยอดขอเน้นๆเลยเนี่ยโล่งๆแล้วเนี่ย
สวยมาก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอาจริงนะกูว่ากูจะโยนค้อนใส่ไอ้เหี้ยไอ้ยอด่จะตายแล้ว
นี
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเดียวยิงไม่โดนเลยสัตว์
อุ้ย
วิสวยโดนว่ะ
โดนจ้า
เต็ม
โดน
100
กูแตกละไอ้เหี้ยแตกเพราะระเบิดไอ้เบียร์นะ
สวย
อ้า
เรียบร้อยเต็มหัว
เนี่ยเต็มเต็มจบไป
เหี้ย
ที่เหลือลุม
ลุมลุมลุม อ่ะเดียวสักทีนะ
ลูกผู้ชายวะ โดนนั่นน่ะ
โหเต็มเลย
เฮีย
เสียเปรียบอยู่นะ
มันวัดระยะแล้วอ่ะมันวัดระยะมาแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาตัวอื่น ก็ได้ที่ไม่ใช่แมลงอีเวน
มุมสูงไปสูงไปสูงไป
วิดีโอแลกเกินวิดีโอ
โอ้
<laughs> อุ้ยเกือบ
เกือบว่ะ
คอนผม
สวยฟิว
ไม่โดน
โอ้ยฟิวอ๋อมันสี่ turn นี่ว่ะ
พี่ยังสุ่มไม่ได้เลยว่ะค้อนอ่ะ
อุ้ยเหี้ยเบาไป
โดนโดนโดน พอดีเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะ
โอ้
ลมหนึ่งตำแหน่งเดิมเลยไอ้เหี้ยยังไงก็โดนอะเมื่อกี้
คนเหี้ยแม่งได้มังกรมายืนข้างกูไอ้สัตว์
แล้วตายคนแรกนะ
โดนลุมไอ้สัตว์
เบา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 
ทำอย่างนี้เลยพี่
โอ้ยเหี้ย
เดียวเบา
เบา
โอ้โหเบาเยอะเลย
มังกรผมจะหลุดแล้ว
มึงซ้ำแต่ศพไอ้ขี้ฟิว
ซ้ำศพไอ้ฟิวรัว
อันนี้ส่วนตัวว่าผมถามจริง
พี่หมั่นอะไรผมเนี่ย
ๆแกนส่วนตัว
พี่หมั่นอะไรผมเนี่ย
จากตรงนี้
เฮ้ย
สู่เกือบสุดจอเลย
โอ้โหเป๊ะ
โดนปะวะ เต็มเต็มเลย เดียว เอื้อเต่าหมดสภาพ
อ่ะเดี๋ยวมุมสูงเกิน
เต่างอยแล้วลุงพล ลุงพล
ปรับมุมสูงเกินอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้
โดนมาโดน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 
มุม37
ว่า
โอ้ย
เฮ้ยโดนค้อนใครวะ
โอ้ยผมโดนอ๋อ
ไม่ค้อนพี่เบียร์ค้อนพี่เบสอะ
มุมสูงเกินนะเดียวโอ้โหเรียบร้อยเลย
ไม่กูยังสุ่มไม่ได้เลย
เต็มเต็ม
เรียบร้อยแล้ว
เออ
แม
เรียบร้อย
ว
เอาโดนไอ้ฟิวอีก
โบะ
เอ๊ะ โอ้ยยังไม่ตายเหรอ เอาขยับอยู่ที่เดิมสวยพี่เดียว
เนี่ยไม่ใช่วงสูงด้วย
สวย
เฮ้ย
โดนนั่นแหละ
โอ้
อุ้ย
โอ้ไม่โดนอีกไอ้เหี้ย
เขียวไว้เขียว
ไอ้ฟิวลงสวนนะ ไอ้ฟิล์มลงสวนสอง
อุ้ยไอ้เหี้ยเบาเกินเบาเกิน
เต็มเต็ม
โดนเต็มเลย
โดน
เออไอ้
โอ้
เหี้ย
เอาแต่ดูคอนผมวะ
ตายตาย
ตาย
รอดว่ะ
โอ้ฟิวไอ้เหี้ย
ไม่แม่นคอนย้อนคอนย้อน
คอนย้อน
ค้อนกูค้อนกูค้อนกู
อะไรคอนย้อน
เต็มแล้วเนี้ย
ลมมันพักนี้เปลี่ยนทีไง
ไอ้เหี้ยมุมเปลี่ยนว่ะเออมุมเปลี่ยน
ไม่โดน
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยอย่างดีอย่างดี
ยเหี้ยก็ถึงก็ดี
อย่างดี
แต่เดียว
ไอ้เหี้ยจะโดนกี่โมง
โดนกี่โมง
เอาพี่เดียวได้ไปอีกอะไรวะ
อันนี้มังกร
มันไม่โดนเนี่ย
อันนี้น่าจะโดนแล้วล่ะ
ห่วยเอ้ย
อะไรวะเฮ้ย
ไม่ถึง
โดนกี่โมง
คอนใครวะ คอนพี่เวลโดนคอนตายนะ
ค้อนหล่น โอ้แต่ละคน
ไอ้เหี้ยไม่โดดได้ยังไงวะ
ฮะ อะไรคะ
อุ้ยเหี้ยเบาเกินนิดนึง
โดนปะวะ
ไม่รู้อ่ะ อุ้ยเบาเกินจริง
โอ้โหมึงขุดที่เดียวเหรอ
<laughs> นิดเดียวก็ตายแล้ววะ
โดนได้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่โดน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 
โดนแล้วแยะโดน
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย
แรงนะสายฟ้า
หู 200
โดนปะ เอออันเดียวไม่รู้ได้
สวย
item อะไร
ไม่มี
ไอ้เหี้ยลมเปลี่ยนอีกแล้วระวังนะ
ลมศูนย์เอง
ลมส่ง ลมส่ง แตกเต็มเลยหรือเปล่าโอ้ดิเมา
อุ้ยเบาว่ะ เบาเบาอุ้ยโดนเนี่ย
เฮ้ยโดนละ
โดนไฟฟ้า
ตายไหมเออ
โอ้ย
ชนะว่ะ
แพ้เสย
ทำไมผมได้ 180
เอาดิ
เหี้ยเลย
โกยวะ
เดี๋ยวดิสุ่มทีมดีกว่าเนี่ยพี่สุ่มทีมดีกว่า
สัตว์เลย
มังกร
ผมทีม
สุ่มไงอะ
แต่ฟิวสุ่มทีมยังไงเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่นี่เหรอ
ส่งทีมไม่ได้
เอาสุ่มทีมไม่ได้เหรอ
กดแล้ว กดสุ่มกดสุ่มนะกดสุ่มนะห้า
ไม่ได้
ไปอ่ะ
กด สุ่มรัวๆกดสุ่มรัวๆ
กดสุ่มตามวันเกิด
ขวาแล้ว จันทร์อังคารพุธ
1
ไม่
พฤหัส
2 3 4
1 2 3 4 5 6
ไม่ กดกันไปกดกันไปกดกันไปเดี๋ยวนะนับ 5 4 3 2 1กดหยุด
5 6 7 8เอาผม
อ่ะ
เอา
ปิดตา
กดรัวๆ
กดรัวๆเลย
ด้วยอ่ะผมปิด
กดรัวๆพี่กดรัวๆ
กดรัวๆเลยกดรัวๆเลย
ตาด้วย
กดรัวๆกดรัวๆ
กดรัวๆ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 
กดรัวเลยกด
กดรัวๆ5 4 3 2 1หยุด
อ้าวโดน
ไอ้ยอด
อ้าว
ลุมนะแต่ฝั่งนู้นโดนลุม
ไปฝั่งนู้น ไอ้ยอด
อันนี้คนนึง
คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้ายย้ายดิ
ไปฝั่งนู้น ไอ้ยอดไปฝั่งนู้นยอดไปฝั่งนู้นยอด
เออคนสุดท้ายย้าย
ไอ้ฟิล์มอะ
มึงมึง
ไอ้ยอด
ไอ้
ไงยอด
คนสุดท้ายใคร
ยอด
มึงไงยอด
กูไม่ได้คนสุดท้ายนะกูอยู่
ไอฟิวไม่เอายอดแล้วพี่
ยอดคนสุดท้าย
ไอ้ยอดย้ายไป
ไอฟิวไม่เอายอดแล้วไอฟิวบอกคนสุดท้ายไปมึงอ่ะอย่าง
โอ้มันก็
มาเบส
เงี้ย
ไม่คุณนึกว่าคนสุดท้ายมันถึงว่าอยู่ข้างล่างสุดไง
กดไป
ก็ข้างล่าง
ไม่ใช่ไง
เฮ้ย
สุดเนี่ยก็
ล่างสุดอะ
มาหรอ
ยอดไง
ใช่ไงคือยอดไง
โอ้โห เฮ้ยหมา
ไอ้มาพี่เบียร์
ตัวแลพี่เบียร์ได้
ม้าคืออะไรวะ
ทีเดียว
ตัวแล
ตัวแรตัวแรตัวแรม้ากับ
พี่เบียร์ได้ตัวแล
หมาทอง
มังกรตัวแร
ม้าเหรอตอนแรกเราบอกหมา
ใช่
หมาทอง
แล้ว
โอ้โห
ยอดขวายอด
ยอดไปว่ะ
โอ้โหยอดสวยแล้วโดนอยู่ใกล้กับเบสเบียร์เลย
ลุมม้าลุมม้าก่อนเอาม้าก่อน
แล้วผมอยู่ไหนวะ พี่โอ้แล้วผมไม่ อยู่กลางดงอีกแล้วพี่เบส
พี่เบส
โอ้ย
โดนตัวเองเหรอ
ไม่
เอออยากเล่นตัวไอ้กระป๋องเนี่ยเล่นง่ายอ่ะเพื่อจับองศาก่อนอ่ะ
ฟิล์มย้ายดิ teleport มาแม่งเลย
อ๋อได้ดิ
teleport มาขวาสุดเลย
ได้เลยพี่ชาย ต้องแรงปะ
แรงดิแรงแรงระดับขวาสุดอะ
ทีเดียวมันตรงนี้เลยพี่เดียว
มา
ที่หมายอะไรยอด
ชิบหายแล้ว
ลม
แล้วแม่งขวางด้วยประเด็นเสี่ยงอะ
ไม่โน
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> สักทีได้ไหมขอแบบว่าวัด
เอาอีกแล้วเหรอ
จังหวะวัดอะ
เฮ้ยอุ้ยพี่เบสไอฟิว
เฮ้ย
โอ้โหตรงเอ๊ะ
มัน lock on ไอฟิวมัน lock on
พี่ยังไม่ได้เล่นเลยกูโดนไป2 รอบนะ
ลมย้อนจัดจัด
ลมย้อนเหี้ยๆเลยใช่
หนึ่งสอง
พี่เดียวไปเหรอ
พี่เดียวผมยิงประมาณ2เกือบ3อ่ะ เอ้าผมไปต่อ
ไม่
ค้างอยู่
ตาพี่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 
ค้างค้างใจเย็นดิ ค้างอยู่ใจเย็น
นับช่องเลยวะ
พี่เดียวผมยิงประมาณ2 2 1 2 1 1 2 3 3เกือบ 4อ่ะ3เกือบ4
หนึ่ง
พี่เบสสักช่องหนึ่งพอดีพี่
ไม่พี่ไปงัดตัวนู้นแม่งเลย
มันต้องยิง
ยิงอ๋อ
ต้นมาเหลือสัก 3ครึ่งพี่เดียว 3 ครึ่ง
ลมนะพี่ระวังลมนะระวังลมนะ
3
เห็นแล้ว
ระวังลม
โดนแน่นอน
อะไร
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
เลเซอร์พี่ใช้เป็นเลเซอร์
เลเซอร์
อันนี้ใครไปอะ แล้วก็พี่เดียวไป
ตาฉันเอง ยิง
พี่เดียวผมยิงองศา40แล้วผมยิงไป3หลอด3เกือบ4ต้องยิงประมาณ3หลอดครึ่งพี่โดนแน่นอนสักคนหนึ่งอ่ะ3คนนั้นอ่ะ
ทำไมมีตัวแร2 คนเลย
พี่โจลงแต่รูปทำงานนะ ประชุมทั้งนั้น
นะอีพี่ใครอีกตัวใครแลพี่
พี่เบียร์ไง <coughs> อ้าวหลุด
อ้าว
หลุด
ใครหลุดอะ
หลุด
Breaking news, watch this clip fly with the views. New York City will never be the same again. Oh no, what's this? We better send the press in. We gotta get the scoop, be the first to the press. Yeah. No matter what the risk, it's worth the contest. Yeah. So what we waiting for? Follow that noise.